สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่อง Chatsshare ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแชทมีวิธีการเพิ่มความมั่นใจจากข้างในเอามาฝากกัน จะมีอะไรบ้างตามแชทมาเลยค่ะ ซึ่งถ้าพูดเรื่องของความมั่นใจอะค่ะแชทจะบอกว่ามันพูดได้เป็นวันๆเลยอะมันแบบปลีกย่อยเยอะมาก เวลาแชทสอนนักเรียนอะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ใช้เวลาแบบสักระยะหนึ่งเลยอะซึ่งในคลิปที่ฉันจะมาเล่าให้ฟังอะค่ะจะเป็นเรื่องของภายในข้างในแชทจะไม่พูดเรื่องของว่าแบบเฮ้ยภาษากายต้องทำยังไงสีหน้าแววตาตรงเนี้ยแชทจะไม่แตะมากเพราะว่าแยกดีกว่า <laughs> มันก็จะยาวมากคลิปนี้ โอเค มาเริ่มที่อันแรกกันนะคะ วิธีแรกที่จะสร้างความมั่นใจจากภายในค่ะ จะบอกว่า fake it until you make it การแบบแอ๊บว่าเรามั่นใจอะ จนเรามั่นใจจริงๆอะค่ะ fake ไปเลยทำแบบแอ๊บทำยังไงก็ได้ แล้ววันหนึ่งอะค่ะ <laughs> เราจะมั่นใจของเราเอง แต่อันเนี้ยใช้เวลานิดนึงนะ คือฉันเชื่อว่าการแบบ fake it until you make it อะยังไงก็ยังใช้ได้อยู่ดี ยังไงก็ยังใช้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฉันลงคลิปใหม่ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ข้อที่2ค่ะ รับความเป็นตัวเองให้ได้ โอบกอดความเป็นตัวเองของตัวเองไว้นะคะ คือเราเก่งอะไร เราเป็นคนแบบไหน เราจุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไร รับเขาให้ได้ทั้งหมดอะค่ะ อย่ารังเกียจคุณสมบัติของตัวเองแบบเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ฉันเป็นคนไม่เก่งคณิตศาสตร์ ฉันก็ต้องบอกว่า โอเค ไม่เก่งคณิตศาสตร์แล้วยังไงอะก็โอเคนี่ มันโอเค มันโอเคนะที่เราจะเป็นแบบนี้ มันโอเคนะที่เราเป็นคนแบบนี้ เราเตี้ยเราสูง เราดำขาวหรืออะไร มันโอเค แล้วมันดีแล้วที่เราเป็นแบบนี้ รับโอบกอด รับความเป็นตัวเองให้ได้ทั้งหมดค่ะ แล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเอง ซึ่งไอ้ที่บอกว่าให้ยอมรับตัวเองอะค่ะ มันรวมถึงยอมรับข้อเสียของตัวเองทั้งหมดเลยนะ ข้อเสียอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนจุดด้อยของเราอะค่ะ รับทั้งหมดให้ได้ เรายอมรับซะว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เรามีข้อเสีย เรามีข้อด้อย เราไม่ได้ perfect ตลอด อีกหนึ่งอย่างนะคะที่สำคัญมากก็คือเลิกสนใจคนอื่น คือการที่เราไม่มั่นใจอะค่ะ เพราะว่า ส่วนหนึ่งในใจลึกๆ เรากลัวคำวิจารณ์ เรากลัวคนตัดสินว่าเราจะดีไม่พอ เราจะไม่สวยพอ เราจะไม่เก่งพอ เรากลัวอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งพอเรากลัวมากๆอะมันทำให้ความมั่นใจของเรา มันฝ่อใจเราจากที่มันแบบฟูๆอะมันค่อยๆหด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 ฝ่อตายไปเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นเลิกสนใจคนอื่นค่ะ เพราะจะบอกว่าไม่ว่าเราจะทำดีให้ตายขนาดไหน คนที่มันจะวิจารณ์ คนที่มันปากแจ๋ว มันก็ยังแจ๋วอยู่ดี มันก็ยังจะวิจารณ์ มันก็ยังมานินทา มันก็ยังแจ๋วได้อยู่ดีอะค่ะ จะบอกว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปสนใจกับคำพูดอะไรแบบนั้น คนเราตัดสินคนอื่นตลอดเวลา ข้อต่อไปค่ะ คือ การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมคือยังไงอะ factor เนี้ยก็ยังสำคัญกว่าความมั่นใจของคนเราอยู่ดี เสื้อผ้าหน้าผมก็เอาให้เรารู้สึกว่าเราแต่งตัวแบบนี้แล้วเรามั่นใจ แบบเล็บสะอาด ผมเผ้าสะอาดสระผมแล้วหัวไม่เอือด แต่งหน้าแบบบางๆชอบแล้ว หรือจะไม่แต่งทากันแดดแล้วโอเคก็โอเค เอาแบบที่เราโอเคค่ะ เอาแบบที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยองค์ประกอบรวมๆมันดูกลมกล่อมมันดูโอเคแล้วฉันมั่นใจแล้วฉัน happy แล้ว เอาให้ตัวเองอยู่ในจุดนั้นให้ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 5 นะจ๊ะ คือการดูแลตัวเองค่ะ ยิ่งเราดูแลตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเรารักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ ความมั่นใจที่อยู่ข้างในมันจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะเราจะรู้สึกว่าฉันกินอาหารดีๆ ฉัน happy ความ happy นี้แหละค่ะที่มันจะส่งเปล่งประกายออกมาจากภายในสู่ภายนอก แล้วไอ้ทั้งหมดที่เราทำให้ตัวเองอะค่ะ อะไรดีๆ ที่เราดูแลตัวเองจะออกกำลังกายพาตัวเองไปนวดไปสปากินอาหารดีๆอ่านการ์ตูนอ่านหนังสือดีๆ หรืออะไรทุกอย่างที่เราดูแลตัวเองดีอะค่ะ มันจะทำให้เรา feel good กับตัวเองมาก แล้วพอเรา feel good เรารู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะไอความรู้สึกดีตรงนี้แหละค่ะ ที่มันจะส่งผลกับความมั่นใจของเรา มันจะแบบ up level ความมั่นใจได้แบบปรี๊ดขึ้นมาเลยจ้ะ และนี่ก็คือ 5 ข้อนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนมีความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอก ค่อยๆทำไปนะคะ วันหนึ่งทุกคนจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่ะ เชื่อแชทสำหรับคลิปหน้าฉันจะมีอะไรดีๆมาฝากนะคะ ติดตามชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย